ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารบอดี้คีบายนิวทริไลท์จากแอมเวย์ นมดัชมิล
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับ
เปิดศึกข้อที่ 2
ราศีใดในช่วงนี้รักร้าววันลอยกระทง
ตอบว่า
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
แช่งเขาอ่ะ
คือไม่ได้แช่งหั่นนะแต่ว่าเพียงแค่ คนที่คบกันมานานแล้วอ่ะอันนี้พูดรวมๆนะ อาจจะไม่ใช่คู่หั่นก็ได้แต่ว่าคนที่คบมานานแล้วมันก็จะมีแบบพอรู้จักกันไปเรื่อยๆมันก็ความเกรงใจก็จะหายไปมันก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งแต่ว่ายังไงก็มีสติในการ ดำเนินชีวิตคู่แล้วกัน
นี่ก่อนจะไปสอนเขาสอนตัวเองก่อนไหม
นะ เวลามีอะไรอ่ะใจเขาใจเราจับมือกันไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้ายังจับมือกันไว้แล้วไม่ปล่อยเนี่ย
นี่
นะแต่ว่าความซื่อสัตย์เนี่ยสำคัญ
นี่
เข้าใจไหม
เนี่ยเข้าใจไหม แม่
พรหมลิขิต
มาถึงแคทค่ะแคทตอบว่า
ราศี กันทำไมต้องกัน
คือพอดีหนูแบบติดตามพี่ดาร่าอยู่นะคะก็เห็นแบบ
ไปติดตามทำไมอ่ะ ผมอยากจะถามตรงนี้
ก็เป็นแฟนคลับพี่เขาอยู่เห็น
มีคนไลค์อยู่21คนนะตอนออกคลิปอ่ะ
รับจำนวนจำกัด
อ๋อ
ก็เห็นพี่เขาแบบบางทีก็เหมือนกับมีงอนอะไรอย่างเงี้ยกับ
เพื่อน
คนสนิท
ชื่ออะไรแฟนเขาชื่อ
นี่ตอบได้ไหมคะเนี่ย
เอาเปิดนะเปิดปะ
เปิดนี่ไม่ได้ปิดบังอะไรนี่
พี่ตูนค่ะนี่
นี่แฟนคลับจริงๆนะ
ใช่
พี่ตูนเขา
เป็นแฟนก้อยไม่ใช่
เป็นแฟนก้อยไม่ใช่
คนละตูนค่ะคนละตูน
ก็อาจจะมีปัญหาอะไรได้บ้างแล้วปกติเขามีปัญหาเขาโพสต์แบบลงแบบโซเชียลไหม
ก็เห็นมีไปง้ออะไรกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม่นานชัวร์
มีช่วงหนึ่งเห็นพี่เขาแบบว่าแบบเสียใจร้องไห้แล้วก็มีแบบไปง้อไป
เหรอเฮ้ยอย่างนั้นเลยอยากให้ไปถึงตรงนั้นแล้วไปแล้ว
<laughs>
เอาตรงนี้เร็วเราจะต้องไปถึงตรงนั้นแล้วอะ ราศีกันทำไมต้องกัน
มัน คือเวลาเขาชอบโพสต์เรื่องแฟนน่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
เราก็รู้เรื่องเขาด้วย
เราก็เป็นคนไม่ค่อยอยากรู้เรื่องเขานะ คือ แล้วบางทีแบบ เขาเกินเหตุเกินหวานเกินอะไรอย่างเงี้ย
พอหวานก็หวานเกิน
แล้วตอนทะเลาะกันน่ะแล้วตอนทะเลาะกันเขา
ทะเลาะก็ร้องผมร้องไห้เหมือนกัน
แบบร้องอัดวิดีโอเราร้องไห้เหรอ
หลายอย่างน่าจะลอยกระทงนี้แหละอกหัก ไม่อันนี้ล้อเล่น
ไม่ล้อเล่นหรอกในใจคิด
คำไหนคำ
คือหมั่นไส้เขาหมั่นไส้เขาอยู่
มันดูเยอะเกินไป
อันนี้ไม่ได้มีอะไรในใจนะ
ไม่มี
ไม่ได้มีอะไรในใจกับ
หมั่นไส้เฉย
โอเค
หมั่นไส้เฉย
พี่อรชรตอบว่า
ราศีกันทำไมต้องกัน
ยังไงก็ต้องกันไหม ลาล่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ก็มีคนจะเลือกลาล่าทั้งนั้นเลยก็คงจะคิดว่าเป็นนั่นแหละแบบเพราะลมแต่ละอย่างแล้วร้องห่มร้องไห้บ้างอะไรบ้างเนาะ
หน้าหมันไส้
หน้าหมันไส้แล้วก็อิดอิดนิดนิดเลิกกันซะดีสาธุสมพรปาก
ใจเรามันเด็ดนะ
เด็ดมากเลย
มาค่ะครูตอบว่า
ราศีมังกรทำไมต้องมังกรอันนี้เหมือนพี่ปั้นจัน
ใช่เพราะว่าเราอะไปรู้สายในมา
เฮ้ย
จริง
ล้าวเหรอ
ยังไง
ยังไงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในวันลอยกระทงนี้แน่นอน
มันเกิดอะไรขึ้นครู
คุณคิดดูสิเหตุผลมันก็คือว่าอูยูเป็นเหตุ
อูยูคือหมา
ใช่
แล้วไงฮะ
ถ้าสมมติเอาไปไปเจอคนอ่ะมันอันตรายแล้วไปเจอแบบช่วยลงไวรัสอะไรต่างๆอุ้ยลงแบบอุ้มไปแล้วแบบตกใจแล้วกระโดดไปอะไรเงี้ยอุ้ยอันตรายไปหมดจียอนบอกไม่ไป
มันมีเชือกล่ามไม่ใช่เหรอ
เอาหน้าเป็นอันว่าไม่ไปก็
อ๋อไม่ไปไม่ไปก็ไม่ไปแต่ผู้ชายเป็นไง
เขาก็ซีเรียสไงเพราะว่าเขากะจะเซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์แล้วบอกว่าไปเถอะจียอนไปเถอะไปเถอะจียอนบอกไม่ไปไม่ไปนะไม่ไปนะไม่ไปไปนะ
เหมือนอยู่ในบ้านเขาเนาะ
อะไรเงี้ย
มีปัญหาเพราะหมา
ถามเจ้าตัวเลยดีกว่าว่าที่เล่ามาจริงไหม
ผมว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
นี่
แต่ก็ไม่แน่
แล้วเราอยากที่จะไปลอยกระทงแล้วจียอนไม่ไปจริงไหม
ผมไม่รู้ว่าเขารู้จักลอยกระทงหรือเปล่า
เขารู้สิเขาอยู่เมืองไทย
เฮ้ยคุณไม่เคยพาเขาไปเหรอลอยกระทงอ่ะ
เหมือนเรา ไม่เคยลอยกระทงด้วยกัน
เนี่ยพี่ลิงพอพี่ลิงพูดอย่างเงี้ยมันก็มีเหตุทำให้บอกว่าจียอนไม่รู้จักการลอยกระทง ปีนี้ฮั่นเลยต้องพาไป แล้วก็เกิดหมาลูกหมาตกน้ำอูยูตกน้ำ
ใช่เพราะว่ามันมีพลุไงปุ้งปุ้งปุ้ง
มันก็ฟังดูมีเหตุมีผลเปลี่ยนเป็นตัวเองได้ป่ะ
ตอนนี้คือเป็นสังคมคล้อยตาม
ครับผม
มาแล้วฮั่นค่ะฮั่นตอบว่า
ราศีเมษทำไมต้องเมษเรื่องราวเป็นยังไงไหนเล่ามาสิ
ขอสักเรื่อง
เรื่องราวก็คือว่าที่ฟังครูอ้วนเมื่อกี้ครับแล้วก็เลยรู้สึกหมั่นไส้ก็อยากตอบครู
ของครูจะไปลอยกระทง ปัญหาก็คือหมาหลายตัว
อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ความเป็นจริงคือผมมีเพื่อนเกิดราศีนี้ครับแล้วก็ เขาเนี่ยแต่งงานแล้วก็มีปัญหา กันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็มีมาคุยกับผมว่าต้องแก้ปัญหาแบบยังไงวะทำไมคู่เราถึงคบกันได้นานอะไรเงี้ย
แต่ละคนเนี่ยมันก็มีปัญหาต่างกันจริงๆนะ
ใช่
แต่ละคู่อ่ะมันมีปัญหา พี่ไปเซอร์ไพรส์เขาในวันลอยกระทงขึ้นไปเชียงใหม่แล้วพี่บอกพี่ติดงานพี่ไปไม่ได้ แล้วอยู่ๆพี่ก็โผล่ไปเซอร์ไพรส์เขาเขาก็เซอร์ไพรส์กว่าเพราะเขาลอยกระทงกับผู้ชาย
เขาก็เลยโกรธเลย
มาถึงพี่ลาล่าค่ะลาล่าตอบว่า
ราศีกุมทำไมต้องกุม
กุมเป็นเดือนแห่งความรักด้วยแล้วก็เลยตีเข้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ไปเลยอะไรเงี้ยด้วยความแบบว่าขี้เล่นของน้องเขาเนี่ยอาจจะจัดคิวไม่ถูก
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา เราอะไม่มีปัญหาแต่ว่าชายหนุ่มเขาอาจจะแบบว่ามีนอยมีอะไรอย่างงี้ไงวันนี้น่าจะเป็นคิวของเขาหรือเปล่าที่ต้องไปลอยกระทง
พอแล้ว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 
ทำไมไม่ตอบตัวเอง
พอแล้วเรื่องแค่ดีกว่า มันยังไงไอ้ที่เรา
อะไรที่งอนกันอะ ที่เขาคุยกันอะเราตอนนั้นทะเลาะกันเรื่องอะไร
ส่วนมากจะเราเป็นคนชอบความโรแมนติก แล้วก็เขาไม่มีความโรแมนติกให้กับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบจัดแจงทำนั่นตอนนี้เรารอที่จะแบบว่าโอ้ยต้องสักดอกละนะวันนี้สักสองดอกคือมันไม่มีอะไรว่างเปล่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะภาษารักของเขาคือการดูแลอะไรอย่างงี้หรือเปล่าตอนนี้เล่ามาเนี่ยไม่เห็นภาพ ขอดูภาพเลยได้ไหม
แต่อันนี้เขาไปเซอร์ไพรส์นี้เขาไป
นึกว่าพี่ไทยนึกว่าพี่ท็อป
อันนี้ภาพนี้เกิดขึ้นคือเขามาง้อเรา
เขามาง้อคือวันนั้นเราโพสต์คือยุติแล้วก็คืนอิสระให้การไปใครจะไปจีบเธอเธอจะไปจีบใครคือเต็มที่เลย
เราบอกเลิกผ่านทาง IG
โซเชียลทุกอย่าง
แล้วเขาอ่านเห็น
เขาก็นอยตกใจแล้วเขาก็คิดวางแผนกับเด็กๆในกวนกับน้องธัญญาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดพูลวิลล่าเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อการง้อ
เพื่อการง้อสวยไหมหนูดูสวย
คราวหลังไม่เอาออกสื่อ
เราต้องทำยังไง
ไม่จำเป็นต้องออกสื่อ
โอ้ยออกทุกดอก
ไม่ต้องออก
มีอะไรก็โพสต์หมด
ไม่ต้องออกเอาความสุขออกสื่อ ความทุกข์ไม่ต้องออกมาเพราะต่อไปอ่ะมันจะอยู่ในนี้ไปชั่วลูกชั่วหลานแต่ถ้าเราเอาความสุขอ่ะมาโพสอ่ะมันจะอยู่ไปเหมือนกันไง เอาใหม่
เอาใหม่นะ
เอาใหม่จูน
โพสเลยว่าต่อไปนี้จะเอาใหม่ละ เริ่มใหม่ละ
เขียนเลยต่อไปนี้เราเอาใหม่นะ อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ใช่
มาถึงพี่ต๊อกค่ะพี่ต๊อกตอบว่าราศี
ราศีพิจิกทำไมต้องพิจิก
พิจิกครับผมเพราะว่าพื้นฐานราศีนี้ ในช่วงนั้นเนี่ยมันตรงกับเดือนนี้พอดี เป็นช่วงของการจะอยู่หรือจะไปด้วยนะฮะแล้วก็คุณอรชรเนี่ย เห็น เงียบๆแบบนี้เขามีความรู้สึกนะ เรื่องความรัก
มีความรู้สึกเหรอคะ
แต่เขาไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่พิจิกเนี่ยมีปัญหาฮะ
อ๋อ
ราศีฮะ
คือจริงๆแล้วอ่ะพี่ออนอ่ะไม่ได้มีปัญหาแต่คือคนที่เกิดราศีนี้
ใช่ครับผม
แต่ว่าพี่รู้จักใครสักคนหนึ่ง
เพื่อนครับผมนัดยาเดือนพิจิก
นัดยาเลยเหรอ
ช่วงนี้เลย
มาถึงยดาค่ะยดาแต่ว่า
ราศีมีนทำไมต้องมีน
ทำไมตอบตัวเองเกิดอะไรขึ้น
ตัวเองเพราะว่าหนูอ่ะไม่มีแฟนเลยค่ะ
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วคุณแม่หนูดูดวงเอาไว้ให้ด้วย ว่าถ้าเกิดมีช่วงนี้ยังไงก็ไปไม่รอด
คุณแม่ดูไว้ให้
แม่ดูดวงได้ค่ะ
หรือว่าเป็นข้ออ้างของแม่ที่ไม่อยากให้ลูกมีแฟนหรือเปล่า
แล้วเรามีไหมเราแอบมีไหม
ยังค่ะยัง
จริงหรือเปล่า
เพราะว่าหนูงานเยอะด้วยไงคะแบบที่ผ่านมาก็ทำงานทุกวันเลย
เขาไม่เข้ากับผู้ชายแม่
มีข่าวนะเราก็ติดตาม
แม่อุ้ยแม่อยู่ตรงนี้ว่ะ
เราก็ติดตามนะเราตามข่าวหรอ
ไม่มีชายหนุ่มมาจีบเหรอ
มีจีบค่ะมีจีบ
สวยขนาดนี้ก็ต้องมี
แล้วหมายถึงว่ามีมาจีบแต่เราบอกว่าเอ้ยเรายังก่อนเราแค่คุยกันไปก่อนได้ไหม
ใช่เรื่องบอกแบบนั้น
ทำแบบนั้น
ใช่
ถ้าเขารอได้ก็รอ
ใช่
แต่ชอบนะที่ตอบตัวเองเพราะว่าแม่ดูดวงให้
แม่ดูดวงให้
มาถึงฟรุตค่ะฟรุตตอบว่า
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภผู้จัด
ที่ผมคิดว่าเป็นพี่แคทเนี่ยเพราะรู้สึกว่าพี่แคทตอนนี้เพลงกำลังดังช่วงที่เป็น วันลอยกระทงแบบนี้เนี่ยน่าจะมีทัวร์คอนเสิร์ตเยอะถ้าเกิดสมมุติว่ามีแฟนหรือว่ามีคนคุยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่าเอ้ยไม่ค่อยว่างหรือว่าเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตก็จะมีหนุ่มๆมาเต้นหน้าเวทีอย่างเนี้ยอาจจะทำให้เกิดเป็นรักร้าวได้
รู้ลึกนะ
จะคิดแต่ว่า
ราศี มิถุนทำไมต้องมิถุน
อยากจะแตกต่างค่ะ
ครับ
คือรอบนี้อย่างที่บอกว่าตั้งใจที่จะมาเล่นเกมมากๆดูแล้วเนี่ยยังไม่มีใครตอบน้องฟุกเลย ด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายเจ้าเสน่ห์ก็อาจจะมีสาวๆในสต็อกเยอะลอยกระทงก็ต้องจัดแจงให้ดี
ลอยตั้งแต่ 5 โมงเย็น
เป็นสลับคนไปเรื่อย
ๆ
อาจจะมีการแบบ เฮ้ยปัชดะเจอกันปักกันแหมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเกิดเป็นรักร้าวในวันลอยกระทง
มีป่ะมีแฟนไหม
เอางี้เคยคบ
ไม่มี
เยอะสุดมันต้องมีช่วงที่มีแฟนเนาะ
คุย
คนคุยซ้อนเยอะสุดกี่คน
ผมก็เป็นคนที่จริงๆถ้าเกิดชอบใครคือคุยทีละคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมใช่
โอเคโอเค
มาถึงคาริสาค่ะตอบว่า
ครับผม ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
แค่คิดว่าถ้าสมมติว่าแบบไม่ได้รู้เรื่องแบบโหราศาสตร์หรืออะไรอ่ะเหมือนพอพี่แคทเขาแบบงานรุ่งเงินรุ่งเหมือนคนเรามันไม่สามารถรุ่งได้ทุกทางอาจจะต้องมีสะดุดบ้างเพื่อเหมือนแบบให้ดวงด้านอื่นมันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเอาเรื่องความรักสะดุดหน่อยแต่ว่าเงินเยอะขึ้นงานเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เขามีความรักหรือเปล่า
พี่แคทมีไหม
มีอยู่แล้วคนคุยก็ต้องมีแต่ว่ามันตอบได้แบบนึกออกไหม
แค่เราไม่ได้มีเวลาไปลอยกระทงเขาแน่ๆจะมีปัญหาไหม
ก็น่าจะมีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่น้องบอกเพราะว่าคิวงานเรามันเยอะมากบางทีมันไม่มีเวลาให้เขาเลย
นี่
แต่คนพูดไม่ได้
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ไม่รู้แหละไปฟันทิ้งกันอาจารย์หลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้รักร้าววันลอยกระทงคือราศี มีคนตอบผิดนะครับ และมีคนตอบถูกครับ ราศี
ขอเป็นกัน
ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G เซลซันแชมพูยาขจัดรังแคมีตัวยาซิลิเนียมซัลไฟด์ ดีน่านมถั่วเหลือง
อาจารย์หลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้รักร้าววันลอยกระทงคือราศี มีคนตอบผิดนะครับ และมีคนตอบถูกครับ ราศี
ขอเป็นกัน
ราศี
มังกร
มีนครับ เฮ้ยแม่ แม่เวอร์
ราศีที่ในช่วงนี้รักร้าววันลอยกระทงได้แก่ชาวราศีมีน คำว่ารักร้าวเนี่ยมันคือการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งปกติครับ เรื่องความรักเรื่องคู่รักเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาเรื่องของการขัดแย้งไม่สบอารมณ์ไม่ถูกใจคนเราที่มีความคาดหวังในกันและกันคาดหวังว่าเขาจะแสดงกิริยาอาการอย่างไรกับเราแล้ววันหนึ่งมันไม่เป็นไปอย่างนั้นด้วยเหตุปัจจัยต่างๆรอบตัวมันย่อมมีเหตุปัจจัยทำให้เกิดร้าวงอน มีปัญหาคำหนึ่งคำที่เธอพูดมาโอ้โหมันกระเทือนกระทบมีปัญหาเหลือเกินจากนี้ถึง1 ธันวาเนี่ย โหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่าสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนอกร้อนใจ มีปัญหา แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องความรักล่ะหุ้นส่วน เพื่อน คนใกล้ตัวคนรักเพราะฉะนั้นใครที่มีคนรักคุณก็ต้องประคับประคองดูแลหัวใจและความรู้สึกกันแล้วถ้าเกิดคุณมีคนรักเป็นคนเกิดราศีมีนคุณก็อย่าเป็นเหตุให้เกิดทะเลาะกันรู้แล้วเราอย่ายอมมาสิเรื่องกรรมเนี่ยนะครับแล้วมันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายดีนะครับหรือกลัวจะพูดไม่ดีใช้สุดยอดสีผึ้ง สีปากมันจะได้ให้เกิดการพูดที่ทำให้มีสติให้คนรักคนเมตตาเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้รักร้าววันลอยกระทงได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ
เพราะว่าไม่มีแฟนไม่ใช่หรอแล้วเธอจะ hurt ทำไม
ก็ hurt ไปก่อนเป็น feel
อ๋อ
แต่ก็ยังดีใจหัวใจชุ่มชื้น
หัวใจชุ่มชื้นทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่มีไงเพราะถ้ามีช่วงนี้มันก็ต้องร้าวไงคะ
ไม่มีจริงหรือเปล่า
เฮ้ยอะไร
ไม่มีจริงเหรอ
หนูเป็นคนไม่มีคู่หนูมีรูปได้หรอ
นี่อะไร
นั่นน่ะเด็
มันหัวเราะมันมีความสุขเกินกว่า
สุด
เนี่ยน้องพล
พระเอกช่องเนี่ยโอ้โหใกล้ชิดขนาดนี้
โอ้นี่ไอจี
เนี่ยพลเขียนเลยคู่ชีวิต
โอ้โห
ชื่อเพ
นี่แล้วคุณไปทำอะไรงานอะไรเนี่ยอะไรฮะ
งานแฟนมีพี่พลค่ะครั้งแรก
คุณแล้วไปทำไมคุณไม่ใช่แฟนเขาคุณไปทำไม
ที่เขาเป็นแฟนมีตของเขาแล้วไปทำไม
เขาไปแฟนมีตกันแล้วคุณไปทำไม
นี่คือเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าพูดกลัวดวงเคลื่อนใช่ไหม
โอ้ยไอ้นี่มันน่าลายมากตอบให้ถูกตอบให้
ดูหน้าแม่มากเลย
ตอบให้ดีตอบให้ดีตอบให้ดี
ไม่ใช่แฟน
ไม่ใช่แฟน
แต่
คุณพูดว่า
ทำแทนไม่ได้ฮะ
ไม่ใช่คุณบอกว่าเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่แบบว่าสนิทที่สุด
หนูพูดเหรอ
ใช่
ก็เพราะว่าเล่นละครด้วยกันแล้วหนูมาเล่นใช่ค่ะ
ออนยังออนยัง
ค่ะออนแล้วค่ะจบแล้วค่ะกง
อ๋อละครจบคนไม่จบอ่ะพี่ปั้นที่จะพูดเนี่ย
ปกติ
อุ้ยอย่าเอาพี่ไปเป็นพวกเดียวกับเธอ อย่า
เอางี้ไปฟังผู้ชายเขาพูดดีกว่า ว่าเขาพูดถึงขนาดไหน เราไม่เท่าไหร่ ไปฟังผู้ชายดีกว่าเขาพูดดีกว่า อ้าวมา อะไรนะไม่ได้ไปถ่ายอ๋อ คนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่าแม่ เชิญแม่ดีกว่า
แม่ดูบอกว่ายังไม่มีแฟนไม่ให้คบเป็นเพราะคนนี้หรือเปล่า
มีสิทธิ์ค่ะมีส่วนเลย
แม่เอางี้แม่ตรวจดวงชะตาเองเหรอ
ใช่ค่ะแม่ดูดวงไพ่พรหมยานค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อหนูถึงไปเรียนด้านโหราศาสตร์ด้านไพ่เพราะว่าคุณแม่
ไปเรียนมา
คุณแม่ไปเรียนมาก่อน
ใช่ค่ะ
คุณแม่รับเป็นอาชีพเลยใช่ไหมคะ
รับเป็นอาชีพค่ะ
แล้วสำหรับตัวน้องเนี่ยที่บอกว่าไม่ดีเรื่องความรักเนี่ยมันจะไม่ดีไปอีกนานไหมหรือแค่ช่วงสั้นๆ
อ๋อแค่ช่วงนี้ค่ะช่วงนี้ค่ะ
3 ชั่วโมงเท่านั้นนะ3 ชั่วโมงหลังจากนี้โอเคละ
เมื่อไหร่น้องถึงจะมีแฟนได้เมื่อไหร่ดวงน้องจะดี
29 ไปแล้วค่ะ
อันนี้เรื่องส่วนตัวแล้วไม่ใช่ดวงนะ อันนี้ส่วนตัว
เธออาศัยความเป็นแม่แล้วก็แม่หมอแล้วเธอก็มาสะกดจิตลูก
อีกตั้งหลายปีถึงจะมีแฟนได้อย่างเงี้ยหรอแม่
แค่6 ปีเองแค่6 ปีเองค่ะ
โอ้
ไม่ต้องรีบ
อันนี้
แล้วเราถ้าไม่เรียกว่าแฟนได้ไหม
เป็นเพื่อนคุยเฉยอย่างนี้ได้ไหม
คุยต้องดูก่อนว่าใคร
จริงๆมีข้อแม้อยู่แต่หมายถึงว่าในเกณฑ์ชะตาถ้ามีช่วงนั้นจะดีเขาเรียกมันจะดีมาก
คือมีโอกาสที่จะเป็นคู่จริงไงแม่อยากให้แบบมีแฟนแล้วเป็นคู่จริงไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
เชิญจ้าเชิญจ้า มอบกันหน่อยนะครับ AIS มอบซิมมงคลเบอร์ตระกูลหงมังกรคัดสรรอย่างดีโดยกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขออกแบบและจัดวางตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นำความสำเร็จมามอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เปิดใช้เลยนะคะจะได้พลิกดวงให้ดีสุดๆไปเลยค่ะ
ครับผม
ยังมีค่ะ
ยังมีอีกนะฮะ
อาจารย์ฝากบ้างค่ะ
อ้าวเหรียญพระแม่ลักษมีมหาเทวีนะครับความโชคดีความรักจะได้บังเกิดนะครับสุดยอดสีพึ่งพระแม่ลักษมีสมปรารถนานะครับจะได้สมหวังในความรักพูดอะไรใครหลง เราไปทานะแล้วพูดให้แม่ฟัง แม่หนูขอมีตอน24เนี่ย โอเคมอบให้ด้วยจ้า
ขอบคุณมากเลยค่ะ
และข้อนี้ค่ะมีคนตอบถูก1คนนั่นก็คือยาดาเพราะฉะนั้นยาดารับไปเลยไม่ต้องจับธง
สุดยอด
รอบนี้ค่ะคือรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย มากับดวงอีกแล้วคือไม่ต้องแย่งกับใครเลย
คนเดียวสวยเพราะร่างทรงแท้ๆ
และยาดานะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เชิญน้องมินนี่มาเลย
โชคดีไม่ไหว
นี่ รับเลย10,000
ขอบคุณมินนี่ด้วยนะคะและที่สำคัญขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้ง 12 ท่าน 12 ราศีด้วยค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment Instagram และ TikTok Polyplus จัดให้ และพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง 15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้